ไม่ว่าคุณจะเกิดในยุคไหนหรือเป็นเด็ก gen อะไร ยังไงคุณก็ต้องรู้จักการ์ตูนดังเรื่องนี้แน่นอนโดราเอมอน The Movie มันกลายเป็นธรรมเนียมไปแล้วครับว่าทุกปีเราต้องได้ดูการ์ตูนสุดคลาสสิกเรื่องนี้ที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคสมัยก็ยังสนุกเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นภาคไดโนเสาร์ของโนบิตะภาคอาณาจักรแห่งสายลมหรือภาคตะลุยแดนอาหรับราตรีพวกนี้คือโคตรสนุกและยังมี The Movie อีกมากมายที่เชื่อว่าหลายคนต้องเคยดู ทั้งการนำมาทำรีเมคใหม่หรือสร้างตอนใหม่ๆที่เรายังไม่เคยดู และปีนี้เขาเฉลิมฉลองครบรอบ สี่สิบห้า ปี มีโดราเอมอน The Movie ตอนเรื่องราวในโลกภาพวาดของโนบิตะ ที่จะเล่าถึงโนบิตะที่กำลังท้อแท้กับการวาดรูปส่งการบ้านช่วงปิดเทอมแต่อยู่ๆก็ได้มีภาพวาดปริศนาโผล่ออกมาโดเรมอนนั้นสงสัยว่าภาพนี้มาจากไหนเลยใช้ของวิเศษอย่างไฟฉายเชื่อมภาพเข้าไปสำรวจในโลกภาพวาดใบนี้ทำให้โนบิตะและเพื่อนๆได้มาพบกับแคร์เด็กสาวที่จะพาพวกเขาออกค้นหาอัญมณีที่ซ่อนอยู่ในโลกภาพวาดนี้ที่ไหนสักแห่งการประจนภัยของโนบิตะโดราเอมอนและผองเพื่อนครั้งนี้จะสนุกแค่ไหนคุณต้องไปรับชมได้ในโดราเอมอนเรื่องราวในโลกภาพวาดของโนบิตะฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ใครที่เป็นแฟนคลับของโดราเอมอนอยู่แล้วนะครับภาคนี้ไม่ควรพลาด